เลือกกรอบแว่นยังไงที่ไม่ให้เวียนหัวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกกรอบแว่นที่ตัดออกมาแล้วเนี่ยเวียนหัวน้อยๆ ใส่แล้วสบายครับผม หลักการเลยนะครับในการเลือกกรอบแว่นให้ไม่เวียนหัวเนี่ยง่าย ๆเลยนะครับ คือเลือกกรอบที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปครับ เราต้องมาลองที่หน้าร้านครับ แล้วก็ลองกรอบในแต่ละกรอบว่าตัวนี้เล็กเกินไปกว่าหน้าเราหรือเปล่า หรือว่าใหญ่เกินไปกว่าหน้าเราหรือเปล่า เพราะว่าเหตุผลในการเลือกกรอบแว่นแล้วถ้าใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปแล้วทำให้เวียนหัวเนี่ยเพราะว่าแว่นของเรานะครับจะมีจุดโฟกัสอยู่แค่ตรงกลางของตัวเลนส์ขอบๆเนี่ยจะไม่ชัด ถ้าเราเลือกกรอบแว่นที่ใหญ่เกินไปเนี่ยจุดโฟกัสก็มีเท่าเดิมครับแต่จะเก็บภาพบิดเบือนมาเยอะขึ้น จะทำให้เราใส่แล้วมึนหัวได้เหมือนกันครับ นอกจากขนาดแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการมีแป้นจมูก เป็นแว่นโลหะหรือแว่นพลาสติกนะครับแนะนำอย่างนี้ครับถ้าใครที่ว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดี และกังวลว่าจะตัดแว่นใหม่แล้วมึนหัว แนะนำอย่างนี้เลยครับว่าใส่แว่นคล้ายๆกับแว่นเก่าครับพอแว่นเก่าเราใส่มาแล้วเนี่ยไม่มึนหัว แต่พอตัดแว่นใหม่เนี่ยให้แนะนำให้กรอบคล้ายๆเดิมครับจะได้ไม่มึนหัวครับ